นี้เสียงกีตาร์คือเพี้ยนมากครับ อาจจะเริ่มจากสาย 6 นะครับ ต้องเป็นโน้ต E นะหมุนขึ้นไปเรื่อยๆเลยครับ แบบนี้นะครับให้เข็มชี้อยู่ตรงกลางตรงนี้นะแล้วก็ขึ้นจอเป็นสีเขียวนะครับ โอเค สาย 5 นะครับโน้ต A นะครับ โอเคสาย 4 โน้ต D นะครับ สาย 3 เป็นโน้ต G สาย